งเย้ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
คนต่อไปครับคนที่2ครับเป็นอีกหนึ่งนักแข่งจากทีม AC โตกาสนะครับหนุ่มหล่อคนนี้แน่นอนเป็นของรางวัลสำหรับใครก็ตามที่ส่ง SMS มาโดนใจเราที่สุด
ถ้าเป็นผู้ชาย
ถ้าเป็นผู้ชาย ไม่ใช่แหมพี่ไอก็นะกับพี่ป๊อปเย้ สวัสดีครับพี่ป๊อปครับสวัสดีครับนี่เอาละครับผ่านไปแล้ว2คน อีก2คนครับคนต่อไปครับกับหนุ่มคนนี้เลยนะฮะพี่หนู โอ้ไงผมเปิดตัวอย่างอลังการเลยทีเดียวแล้วมาถึงอีกหนึ่งสาวสวยนะฮะคนสุดท้ายเลยนะจ๊ะตอนแรกผมจะบอกว่าพี่แต่เขาบอกอย่าเลยนะครับผมเรียกน้องดีกว่า
คนครับ
กับน้องนัชครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทั้ง4คนครับแหม
เอ๊ะเมื่อกี้เราบอกกันว่ามี5คน
เอามี5คนไอ้คนหนึ่งใครอะพี่ไอซ์
เดี๋ยวก็คนสุดท้ายนะครับคุณทอมครับ
เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับก็ถือว่ารับเกียรติมากๆเลยทีเดียวนะฮะกับในปีนี้ที่จะมาได้วิ่งกับพวกพี่ๆกันนะครับวันนี้เราได้ไปซ้อมกันนะครับก็สนุกสนานมากเลยเดี๋ยวถามก่อนดีกว่าในส่วนของนัทจังเมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้ใช่ไหมพี่ไอซ์ ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับนัทจัง
ปีนี้อายุ17ค่ะ ค่ะ
17อุ้ยห่างกับผมปีเดียวเองอะพี่ไอซ์ ผม 18โอ้โหเด็กกว่าด้วยเหรอพี่หน้าผมไป30ฝ่าแล้วนะฮะ
ทอม16
นาจังเริ่มการแข่งขันรถหรือว่าเริ่มขับรถตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับนาจัง
ถ้าเริ่มขับรถยนต์นะคะ ตั้งแต่อายุ7ขวบค่ะ
7 ขวบตอนนั้นใครเป็นคนสอนครับ
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อน้องนัทจังชื่ออะไรครับ
ณัฐวุฒิค่ะ
เรียกว่าเกิดมาก็อยู่กับสนามแข่งขันเลยอยู่กับรถแข่งมาตั้งแต่เกิดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชอบอะไรของการแข่งขันรถยนต์บ้างคะนาจัง
ความท้าทายค่ะ แล้วก็สนุกค่ะ
สนุกด้วย
ใช่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนั้นหนูเพิ่งอายุ17เองนะแล้วต้องบอกว่านาจังเป็นสาวน้อยที่ขับรถได้เร็วมากแล้วก็ดีมากๆครับอะไรที่ทำให้นาจังอยากฝึกฝนกับการแข่งขันรถยนต์เพราะอะไรฮะ
ก็คุณพ่อค่ะแข่งตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เห็นกับคุณพ่อแข่งคุ้นเคยอะค่ะแล้วก็เฮ้ยอยากลองขับพอคุณพ่อตามคุณพ่อไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกชอบชอบมากค่ะก็เลยแบบว่าสนใจแล้วก็อยากที่จะแข่งก็เลยแบบคุณพ่อก็สอนให้แล้วก็ได้อาไอนะคะแล้วก็ให้สปอนเซอร์
ฮะ ครับ อาไอนะครับพี่ไอครับ
ผมกลับบ้านก่อนเลยครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่โอ้หันไปอาไออ่ะ แหมเอ้า
ออกสื่อด้วย
ใช่
ก็เรียกได้ว่าก็เลยได้เข้ามาในวงการมอเตอร์สปอร์ต
ใช่ค่ะ
เริ่มตั้งแต่อายุยังน้อยถือว่าเป็นการ พัฒนาที่เร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับในส่วนของพี่ไอเองเป็นไงบ้างพี่หลังจากที่เห็นสาวน้อยคนนี้กับฝีมือของเธอรู้สึกยังไงบ้างพี่ไอซ์
ใช่ครับ ก็ครั้งแรกที่เห็นนะครับเอ๊ะเด็กเด็กเด็กจะขับได้เหรอ
ครับ
พอเห็นน้องเขาขับดีกว่าผมอีก
โอ้แต่ขับดีจริงๆเพราะอะไรคุณพ่อสอนอะไรบ้างดีกว่า
ใช่
คุณพ่อส่วนมากก็จะ train เหมือนกับนักเรียนที่มาเรียนกับคุณพ่อทั่วไปนะคะแต่ว่านะจังจะพยายามฝึกฝนแล้วก็ดูจากวิดีโอที่คุณพ่อเคยขับหรือว่าศึกษาเองด้วยดูจากพี่ๆคนอื่นที่แข่งด้วยก็เหมือนหาประสบการณ์เองด้วยอะค่ะ
ก็เรียกว่าเอาความรู้จากนอกจากคุณพ่อของเราแล้วก็ยังคนอื่นด้วย
ใช่
นะครับนำมาผสมผสานกันนักจังไม่ได้แค่แข่งรถอย่างเดียวเห็นบอกว่ามีอย่างอื่นด้วย
ค่ะ
คือจริงต้องบอกนิดนึงว่าตอนแรกเนี่ยนะจังเนี่ยนะฮะตอนที่เราไปซ้อมกันเมื่อช่วงเช้าเนี่ย คือเธอมาแบบว่าปกติอะฮะแต่ว่าตอนนี้แต่งหน้าเรียบร้อยทำผมน่ารักเลยดูเปลี่ยนไป
เด็กน้อย
คือจริงแล้วพี่ไอซ์บอกว่านอกจากการแข่งรถแล้วเธอก็มีกิจกรรมอย่างอื่นด้วยมีอะไรบ้างครับนะจัง
ก็อยู่โรงเรียนนะคะก็จะเป็นเด็กกิจกรรมส่วนมากค่ะก็จะเต้นลีดอะไรเงี้ยค่ะเป็นเชียร์
โชว์ได้ไหมครับนะจังครับ <laughs> อยากเห็นไหมครับพี่ๆครับเอาตบมือให้หน่อย
ว้าย ว้าย
นะจังครับ
จะดีเหรอ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เต้นอะไรอะคะ
เต้นลีดไงปกติเต้นยังไงแบบท่อนหนึ่งได้ไหม
เพลงอะไรเพลงอะไรดีกว่า
ที่
เอออุ้ย
นิดได้ไหมนิดนึงนิดนึง
เพลงมาร์ชโรงเรียนได้ไหม
อ่ะได้ขอท่อนหนึ่ง
ละมาดโรงเรียนเราจะร้องกันได้ไหมล่ะ
<laughs> ต้องนะจังต้องลองแล้วเต้นเองแล้วล่ะ นะจังต้องลองแล้วเต้นนี่คืออีกหนึ่งบทบาทของเธอนะครับเอาเลยครับนะจังครับ พร้อมนะ1 2เป็นโชว์ที่เยี่ยมมากเลย
ยัง
ขอบคุณมากครับพี่ป๊อปครับแหมที่ช่วยแก้กัน <laughs> ผมก็อ่ะพร้อมนะนะจังอ่ะอีกหนึ่งบทบาทของสาวน้อยคนนี้ครับน้องนะจังพร้อม1 2 3
ลายวินิตบางเพนเป็นสง่า
โอ้ อ้าวอ้าวอ้าว
แม่ศึกษาตัวเราภูมิใจ
อ้าวอ้าว
ศิลปะล้ำหน้าวิทยา พอละ
โอ้โห นี่ไงมากความสามารถจริงๆเลยอะนะครับเป็นสาวน้อยที่เก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งรถยนต์แล้วก็กิจกรรมในโรงเรียนแล้วตอนนี้ก็เรียนอยู่ด้วย
ใช่ค่ะเรียนอยู่
ช่วงนี้ก็ปิดเทอม
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะคนต่อมาดีกว่าหนุ่มหน้ามนคนนี้ของเราครับพี่ป๊อปนะครับวันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าใครส่ง SMS มาถูกใจพี่ป๊อปบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาเลย
ครับ
<laughs> ครับด้วยเหรอ ครับด้วยไม่ปฏิเสธด้วยใช่ไหมพี่ป๊อป
ปฏิเสธคนไม่เป็น
ปฏิเสธครับ ปฏิเสธผู้ชาย
ปฏิเสธ เอาปฏิเสธใช่ อ่ะถามพี่ป๊อปนิดนึงเริ่มต้นการแข่งขันมาจากไหนยังไงบ้างครับพี่ป๊อป
จริงๆผมก็คล้ายๆกับพี่ไอซ์นะคือชอบรถมาตั้งนานแล้วเลย
ฮะ
ก็เมื่อก่อนพอทำเมื่อก่อนใช้ซูปราก็
ครับ
ทำไป drag ไปเรื่อย ก็แต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากทีนี้พอ
ฮะ
มาเจอคนในวงการเขาก็ชวนเอ้ยมาลอง ขับโตโยต้าดูไหมตอนวัน
ครับ
make ก็น่าสนใจนะก็เลยเริ่มจากไปเรียนกับโตโยต้า Racing School ก่อน
ครับผม
ปุ๊บก็ได้รู้จักกับพี่ณัฐวุฒิ
ฮะ
ก็เข้าไป train กับแกมา ตลอดแล้วก็เริ่มเข้ามา ปี 2010
2010
ใช่ครับ
อย่างของพี่ป๊อปกับพี่ไอซ์นี่มาพร้อมๆกันไหมฮะเริ่มมาพร้อมๆกันหรือเปล่าหรือว่าพี่ป๊อปน่าจะมาก่อน
ผมเริ่มก่ อนปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ก็ปีแรกก็สนามแรกเลยเสียปังเป็นVios
ครับ
Yaris Experience
ครับผม
ก็ได้ที่4ได้โพเดียมมา
ได้สิ นี่
ก็โอเคฮะก็ถือว่า ดีใจ
ดีใจเนาะมาถึงปีนี้ครับพี่ป๊อปมีคาดหวังยังไงบ้างสำหรับการแข่งขันในปีนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
ก็เหมือนพี่ไอ้ฮะคาดหวังไม่เยอะแชมป์
แชมป์เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
แชมป์เท่านั้นเอง
<laughs> แชมป์เท่านั้นฮะ
ต้องแชมป์
ถามพี่ไอซ์ดีกว่าผู้จัดการทีมของเราเป็นยังไงบ้างสำหรับพี่ป๊อปของเราคนนี้แน่นอนฝีไม้ลายมือผมว่าคนนี้ไม่ธรรมดาเลย
ก็ คนนี้ไม่ธรรมดาครับ
ฮะ
ปีนี้ double แชมป์นะครับ
double แชมป์ครับ
คาดหวังไม่เยอะครับแชมป์
เมื่อปีที่แล้วพี่ป๊อปก็วิ่งกับพี่ไอซ์ด้วยใช่ไหมฮะ
วิ่งครับ
ใช่ครับแต่
วิ่งด้วย
พี่ป๊อปอยู่ข้างหน้าไกลๆผมเห็นหางไม่ใช่เห็นท้ายรถ
ผมเริ่ม
<laughs> ก็วิ่งด้วยกัน
ใช่แต่ผมเริ่มทีมกับ
ใช่
AC เนี่ยสนามที่2เพราะสนามแรกผมพอดีผมติดภารกิจ
นะฮะ ครับผม
ก็เริ่มสนาม2ที่เซปังรถก็ยังไม่พร้อมอะไรก็ยังไม่พร้อมก็ ขลุกขลักบ้าง
ฮะ
มาสนามที่3ที่4 5 6ก็โอเค
ก็โอเค
ฮะ
นะครับก็เรียกว่าปีที่แล้วก็ได้ร่วมทีมกันมาแล้วมาถึงปีนี้ก็มาร่วมทีมกันอีก
ใช่ ครับ
ปีนี้มีอะไรที่พัฒนาไปจากปีที่แล้วบ้างไหมครับพี่
ก็หลักๆเลยคือฝึกซ้อมเยอะขึ้นแล้วก็เรียนรู้อะไรมากขึ้นจาก คุณพ่อนัทจังเนี่ยอาจารย์พี่ณัฐวุฒิเนี่ยแหละ
ครับผม
ก็ได้อะไรจากแกเยอะ ฮะ
นะครับก็นำความรู้ที่ได้มาใช้กับการแข่งขันจริง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ปีนี้อย่างเดียว double แชมป์
ใช่ครับก็
<laughs>
ชายทั้งหญิงเป็น double แชมป์
นี่ โอ้โห เอาละคนต่อไปครับฝั่งนู้นครับพี่หนูนะครับสวัสดีครับพี่หนูคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ พี่หนูก่อนอื่นถามพี่หนูก่อนเลยในการแข่งขันนี้พี่หนูเริ่มต้นมาจากไหนยังไงบ้างครับพี่หนู
ก็ผมเองเริ่มต้นจากโกคาร์ท
ครับผม
นะครับเป็นเครื่องยนต์4จังหวะครับหัดเล่นที่แรกเลยที่ RCA ครับ
ที่ RCA
โกคาร์ท outdoor เอ้ย indoor
อ๋อสนาม
ในโลก
RCA ใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็
ก็กินเหล้าเสร็จ
คือตอนนั้นไปเที่ยวอยู่
ถูกต้องเอาไม่ใช่
ใช่ออกจากรูท
นะฮะพี่หนูก็กำลังตึงตึงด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 ึงเอ้ยเพื่อนโกคาร์ทกัน
ประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นเลยครับก็มีเก็บคะแนนชิงแชมป์ประจำปีก็ได้แชมป์ประจำปี
<laughs> จริงเหรอพี่
ข้างใน RCA
โอ้โหไม่ธรรมดา
ครับ แล้วก็ออกมาแข่งเป็น outdoor เป็นถนน track เปิดอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
มาเรื่อยๆก็ มีโอกาสได้ส่งตัวเองเข้าแข่งในการ Honda Racing Fest รุ่นขับเลสเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีก็ได้แชมป์ประจำปีมา
ครับผม โอ้โหเรียกว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลย ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกไหมครับกับการมาร่วมงานกับ AC ตัวก๊าซ
ถือว่าเป็นปีแรกครับเพราะก่อนหน้านี้ลองพี่ไอ้ลองพิสูจน์ฝีมือแล้วจากงานบางแสนเอนดูราน
ฮะ
6 ชั่วโมงอะครับ
ก็คือวิ่งกับพี่ไอซ์
พี่ไอ้ ครับผม
นะครับเป็นไงบ้างตอนนั้น
ใช่ครับ ก็ทำเต็มที่ครับโชว์ให้พี่เขาเห็นว่าเราต้องการกลับมาแข่งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมหยุดไปประมาณปีกว่า กับรถยนต์นะครับแต่ว่าแข่งโกคาร์ทอยู่ตลอด ครับ
ช่วงนั้นที่หยุดไปก็ไปลุยโกคาซะมากกว่าแต่ว่าปีนี้ก็กลับมาเต็มๆเลย
ครับรถยนต์เป็นหลักเลยครับ
นี่นะครับรับรองได้เห็นฝีมือฝีไม้ลายมือของพี่หนูอย่างแน่นอนนะฮะกับการแข่งขัน Toyota Motorsport ในปีนี้ด้วย
ครับ
นะครับผมต่อมาครับ สาวคนสุดท้ายท้ายสุดของเรากับ พี่น้องนุชผมเอารวมกันเลยสรุปผมเอารวมกันเลย
เอารวมเลยนะ
เด็กสุดแล้วคนนี้
เด็กสุดแล้วคนนี้นะฮะ
หน้านะหน้าเด็ก
เมื่อกี้กระจังเท่าไหร่นะจ๊ะกระจังอย่างนั้นนะจังเอ๊ะผมติดอะไรกับชื่อนี้หรือเปล่า
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรครับนะจังนะจังอายุเท่าไหร่นะจ๊ะ
17 ค่ะ
17พี่นุชครับไอ้น้องนุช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 
15
อ้า
ดูหน้า
ว
อายุเป็นเพียงตัวเลข
<laughs> นี่คืออีกหนึ่งสาวสวยของเรา
ใช่ครับ
ที่จะวิ่งในส่วนของโตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตรุ่นเดียวกับน้องนะจังเลย
ค่ะ
ใช่
รุ่นเดียวกัน
เห็นสวยๆอย่างเงี้ยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับ
เพราะเมื่อกี้ผมขับตามมาเนี่ยถ้าไม่ใช่
ฮะ
E63 ผมว่าผมตามไม่ทัน
อ๋อ
ก็เห็นพี่ไอ้ขับเร็วไงหนูก็เลยตามด้วย
ขับเร็วมากเมื่อกี้ตอนที่เราออกจากสนามพีระมานี่เขาขับคู่กันมาส่วนผมกับพี่ <laughs>
อยู่ข้างหลังเลย
โอ้ยยังไม่พูดเราไม่พูดดีกว่าเราไม่พูดเราไม่พูดผมกับพี่หนูเนี่ยหลงอยู่ ไปหลงกันไปไหนพี่เราอะ
แวะ
โลกแวะหน่อย
แวะหรือเปล่า
วิ่งวนไปวนมา
ผมก็ขับไปเรื่อยๆผมว่า ไปไหนก็ไม่รู้บอกว่าพี่หนูผิดทางแล้วให้กลับมานี่นะฮะก็เลยได้กลับมานี่ทันนะฮะจริงๆตอนแรกเกือบไม่ทันแล้วด้วยซ้ำนะเนี่ยอ่ะถามนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นการแข่งขัน